นมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับวันนี้นะครับผม มาที่วัดบ้านขามนะครับได้มีโอกาสมาเห็นโบสถ์ที่นี่ซึ่งเป็นโบสถ์แบบทรงไทยล้านนาแล้วรู้สึกประทับใจมากเลยขอโอกาสได้มาสนทนากับท่านเจ้าวาดนะครับพอได้มาคุยแล้วก็เลยได้รู้ว่าโบสถ์เนี่ยกำลังมีการ บูรณะกำลังสร้างนะพูดง่ายครับกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะครับเลยอยากชวน คนที่เข้ามาดู คลิปผมหรือว่าเพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาหรือญาติที่เข้ามาดูนะครับช่วยกันนะครับมาทำบุญเดี๋ยวผมจะ สนทนากับท่านหลวงพ่อให้ทุกท่านได้ทราบนะครับวัดเนี่ยชื่อวัดบ้านขามนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลเขาพระนะครับหลวงพ่อตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับถ้าจากสามแยกโลตัสนะครับวิ่งตรงมาทางเขื่อนขุนด่านก็จนถึงวัดเลยนะครับ4 กิโล 500 เมตรพอดีเลยครับเมื่อกี้จับพิกัดแล้วนะครับที่หน้าวัดก็จะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกด้านข้างขวามือของทางวัดเนี่ยนะครับก็จะมีสำนักงานทางหลวงชนบทนะครับ
จะมา นามว่าพระครูปฏิกาใหม่อายุธโน เป็นเจ้าวาด ซึ่งก็เป็นเจ้าวาดมาก็ร่วม30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้วนะฮะ
คือถ้าพรรษาอายุ35แต่ว่าก็บวชที่นี่เลย
อยู่วัดนี้เลย
ใช่บวชที่นี่แล้วก็ เริ่มตั้งแต่รักษาการก็ปี30
ครับ
ปี33ก็ตั้งเป็นเจ้าวาด
โอ้แสดงว่าตั้งแต่บวชจนปัจจุบันได้เป็นเจ้าวาดอยู่วัดนี้วัดเดียวมาตลอดเลย
อยู่มาตลอด
วัดเดียวมาตลอดเลยนะครับ โบสถ์นี้นะครับสวยมากเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับท่านจะได้เห็นเลยนะครับว่าเป็นรูปด้านนอกของโบสถ์นะครับผมถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เป็นรูปภาพเอาไว้เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูด้านในเนี่ยก็จะมีภาพวาดนะครับเป็นภาพวาดเป็นพุทธประวัติจากช่างที่สอบถามพี่แล้วพี่ก็คนปราจีนบุรีโอ้ฝีมือดีมากนะครับคนบ้านเดียวกับผมเลยหลวงพ่อครับผมขอถามนิดนึงค่าใช้จ่ายในการเขียนผนังเนี่ยนะครับภาพวาดเนี่ย เป็นเงินงบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็ ช่างเขาตีราคาไว้ตารางเมตรละ 4,000
ตารางเมตรละ 4,000
แล้วก็ทั้งหมดนี่มันตกเข้าไป160 กว่าตารางเมตร
เป็นเงิน
ก็คิดเป็นเงินก็ตก 670,000 กว่าบาท
670,000 กว่าบาทนะครับถ้า ท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับมาได้เลยนะครับวัดบ้านขาม นะครับตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อปากแดงถ้ามองใกล้ๆกันคือไม่ไกลนะครับขับรถมาบนทางเนี่ย หันหน้าไปทางเขื่อนขุนด่านทางขวาจะเป็นวัดหลวงพ่อปากแดงทางซ้ายจะเป็นวัดบ้านขาม นะครับเป็นโบสถ์ที่สวยมากเดี๋ยวลองออกไปดูด้านนอกจะเห็นเลยว่าสวยมากนะครับที่ชวนมาทำบุญเพราะว่าวันนี้พอเข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจว่า เป็นสถานที่ที่สงบเงียบแล้วก็ ทางวัดเนี่ยกำลัง ทำการปฏิสังขรณ์ให้ดีขึ้น
คือ พูดถึง เจ้าภาพเนี่ยยัง ยังไม่มี
ยังไม่มีเจ้าภาพเพราะว่า
มีอยู่ก็ประมาณถ้าคิดเป็นตังค์นะก็แค่10,000 กว่าบาทเลย
10,000 กว่าบาทเอง
ที่โยมก็ทำบุญมานะ
ทำบุญมานะ
แต่ที่รับเป็นเจ้าภาพหลักๆนี่ยังไม่มี
ยังไม่มีเจ้าภาพหลักเลย
ใช่เราใช้ทุน
ครับ
เราก็ใช้ทุนเราไปเรื่อย
ครับก็ถือโอกาสนี้นะครับชวนคนที่ดูคลิปนะครับ มาร่วมทำบุญกันนะครับมาทำบุญกับทางวัดกัน
ก็ฝากไว้เนาะโยมถ้าให้มีโอกาสแวะเวียนมาหรือว่าได้ทราบข่าวได้เห็นคลิปตรงนี้ก็แวะมาทำบุญ เรา ภาพพุทธประวัตินะเราก็เป็นชาวพุทธกันทั้งหมดนั่นแหละนะฝากไว้ในพุทธศาสนาก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามเรียกว่าการสืบทอด เป็นการ ใช้ศิลปะในการ วาดเป็นถ่ายทอดออกมาเป็น เรื่องราวของพระพุทธเจ้า สมัยครั้งพุทธกาลแล้วถึงปัจจุบัน เรียกว่า เรา ก็อนุรักษ์ไว้นะเราชาวพุทธยังไงก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไป ระยะเวลาก็ต้องยาวนาน จนถึงเวลาที่เราไม่สามารถจะรักษากันได้ เราก็ต้อง สิ้นสุดกันไปแต่ว่าช่วงระยะนี้ <coughs> เราก็ทำไว้อันไหนที่มัน เราทำได้เราก็ทำไว้ ทำไว้เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลัง อนาคตของเรา แม้ว่าเราจะ ไม่ได้อยู่แล้ว อีกสัก100 ปี200 ปี นั่น ก็ยังเป็นมรดกของที่วัดนี้
ครับ
แล้วก็เป็นมรดกของพุทธศาสนาสืบต่อไป ก็ขอเชิญชวนโยมทุกคนถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญ
ครับ
เป็นเจ้าภาพ วาด
ภาพวาดฝาผนัง
ใช่
ของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับก็ถือโอกาสเชิญชวนทุกคนนะครับหรือถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาทำบุญนะครับมาไหว้พระเนี่ยนะครับ
ใช่
พระประธานองค์เล็กชื่อหลวงพ่อขามนะครับ
ซึ่งเป็นคู่วัดมาแต่แรกเลย
ตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นพระประจำวัดพูดง่ายๆนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาทำบุญมากราบหลวงพ่อขามกันนะครับ
ใช่ เริ่มต้นเลย มาขอพรด้วย
ขอพรหลวงพ่อขามผมก็ขอพรไปแล้วครับว่าถ้าของผมสำลิดผลนะครับผมจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยครับภาพเขียนผนังโบสถ์ที่นี่นะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
เจริญ
นมัสการครับท่านครับ
เจริญพรเจริญพร